มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แล้วก็มีในไลน์เนี่ยเด้งขึ้นมาตลอดว่าหนึ่งคือมันฟิตด้วยใช่ไหม ฟิตด้วยมีกลิ่นหอมด้วยตกขาวหายด้วย คุ้มมาก59 บาทอันนี้คือจริงต้องลองหรือผู้ชายก็ใช้ได้นะ ผู้ชายก็ใช้ได้สามารถล้างนองได้เหมือนกันนะ เอาดิ นะ ยังอดขำไม่ไหวอ่ะหนูเล่าต่อได้ไหมหนูถ้าหนูแบบเอาจริงนะ ถ้า โหยแบบ โห หนูยังขำอดขำมาไว้เลย อดขำอะไรอีหลี อดขำแต่แบบขนาดเขาเป็นผู้ชายเขาแบบ แต่ว่าเพื่อนเขาถ่ายคลิปแต่ดีที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมาจากไหนที่ไหนไง นั่นแหละเขาก็พูดไปพูดไปขับรถไปมอไซค์ตอนแรกเขาก็ลองแค่เช็คของดูแต่แบบโหกลิ่นมันใช่แหละแต่ยังไงคือมันมีอารมณ์แล้ว มันต้องเอาแล้วอะไรประมาณนี้มันต้องเอาแล้วมันก็เอาเซ็ตเอาเซ็ตมันเป็นคนผู้ชายเป็นคนขึ้นก่อนไงตอนแรกเช็คของเสร็จผู้ชายขึ้นก่อนใช่ไหม เสร็จแล้วแบบเหมือนผู้หญิงขึ้นหนักกว่าผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย เหมือนขึ้นหนักกว่าเสร็จผู้หญิงพลิกผู้ชายปุ๊บเขาบอกพลิกปุ๊บปั๊บ พลิกเสร็จแล้วผู้หญิงขึ้นเลยวะเนี่ยแอสมัดล่มแอสมันทางมาจากข้างล่างมาแต่ทางมาแต่ทางนี้เพิ่นว่า กินมันก็ตำดังแล้ว เอาย่ำไหนคนก็ฮือฮือเพิ่นผู้ชายบอกเป็นแต่อยากหัวแต่อยากหัวนะตลกมากตอนที่พูด ผู้ชายได้เย็นสบายใช่ไหม เล่าต่อเลยหนู19บวกมานั่นแหละแล้วแบบ อะไรนะเพื่อนเขาตั้งชื่อให้เขาว่าหำไม่มีจรรยาบรรณน่ะแบบถึงผู้หญิงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ควรเอามาพูดอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนเขาแบบถ่ายคลิปอะ ตั้งหัวข้อคลิปอะไรหำบ่มีจรรยาบรรณอย่างประมาณเนี้ยนะทุกคน ตลกตลกล้างก่อนเอาให้มันหอมนะพูดเห็นภาพเลยพี่ พิมพ์คิดตามหนูใช่ไหม พี่บีมากๆที่บอกไปก็อย่าเอาไป เลียนแบบนะคะต้องขอโทษขออภัยผมนะครับอาจจะมีเด็กๆดูอยู่ด้วยในไลฟ์สดนี้นะคะแต่ก็ ที่เล่าก็เห็น ในคลิปมาก็เล่าก็แบบอยากแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ต่อนะคะแต่น้องๆอย่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะน้องๆเด็กๆอย่าไปเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรอกนะคะอย่าไปหาทำนะแค่เราก็ขำแล้วอย่าไปถ้าดูคลิปนี้ไงปังงางเลยนะคะ หนูเบิ้งผู้เดียวนี่แหละค่ะคู่ขำนะคะเมืองไก่แม่นะคะน้องๆเด็กหน่อยนะคะต้องขอโทษขออภัยนำนะคะคันมีเด็กหน่อยอยู่ในไลฟ์สดนี่น้องๆเด็กๆนะคะที่ยังเรียนหนังสืออยู่ที่ยังบ่ได้บรรลุนิติภาวะนะคะหรือยังบ่ได้ครบ18หรือ20ปีนะคะกะ เบิ่งให้พ่อแม่เมืองนะคะ ควรเมืองอยู่ไก่พ่อแม่ <laughs> ต้องเว้าจังไดดีนะขำกันทำไมนะไงปังงาง ขาวแน่นอน นะคะ ขอเราใจหนังสือไปอ่านหนังสือได้แล้วนะครับลูก หนูไปอ่านหนังสือได้แล้วนะครับ นะ มีคอลลาเจนอ้าวใช้แล้วก็ขาวด้วยสิใช่ค่ะ ใช้แล้วขาวค่ะ ใช้แล้วขาว ต้องซื้อให้แม่บ้านแล้วพ่อ พ่อก็ต้องใช้นะรู้ไหม ผู้ชายก็ใช้ได้นะพ่อใช้แล้วแบบเย็น อีหลี แต่คุณพ่อน่ารักใช่พ่อบ้านน่ารักมาก น่ารักจริงมีโอกาสได้ เตะปิ๊บแข่งกันเลยเรานะพ่อบ้านนะคะ พี่เน นอนครับ อยากเห็นพี่เน พี่เนนอนครับ แฟนครูอยู่ไหนนอนครับ ต้องหาไปบ้านแล้วแฮนแหละพี่แมนไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ กำลังมา ไปแกล้งพี่เนเลยพี่เนนอนครับ ต้องหาเพิ่มอ่ะ ใจเย็นๆ คุณพี่เมย์หน้าเหมือนกันเป็นความจริงไหมอ่ะ ขอดูพี่เนนิดหน่อยค่ะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ ตั้งใจทำงานนะลูกเม้นไหนไม่ดีก็ไม่ต้องอ่านครับพ่อขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ